สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ตู้มแรงมากกองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงเครือข่ายวงใต้ดินของฮามาสเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอากาศอิสราเอลบินถล่มยิงจรวดใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสใส่ไม่ยั้ง และกองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอ วินาทีที่ทหารอิสราเอลบุกช่วยเหลือตัวประกันชาวอิสราเอลจำนวนสองคนได้สำเร็จจากเงื้อมมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องในฉนวนกาซาโดยคลิปฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลวางระเบิดใส่ตำแหน่งของเครือข่ายวงใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในเมืองคานยูนิสนะครับทางภาคใต้ของฉนวนกาซาที่เป็นวินาทีที่ระเบิดแรงมากจริงๆเลยนะครับควันฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวส่งผลให้เครือข่ายวงใต้ดินและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแห่งนี้ที่เป็นเป้าหมายในการวางระเบิดทำลายของกองทัพอิสราเอลเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีราบพนาศูนย์ไปเลยนะครับเหลือแต่เศษปลักหักพังของเศษอิฐเศษปูนที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นอพาร์ตเมนต์เคยเป็นตึกสูงสวยสง่านะครับมาตอนนี้ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกอพาร์ตเมนต์เหล่านี้นำไปเป็นฐานก่อการร้ายก็ต้องเจอจุดจบแบบนี้นะครับถูกกองทัพอิสราเอลตามมาปลิดชีพกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในอุโมงค์ใต้ดินและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสแบบนี้ก็ต้องเจอจุดจบไปลักษณะนี้ในที่สุดนะครับกลายเป็นเศษตึกเศษอิฐเศษปูนไปดีๆนี่เองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ตึกใช้ฐานเหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายรวมถึงทั้งยังเอาตัวประกันมาพักไว้ที่เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้นะครับและพอกองทัพอิสราเอลนั้นตามมากวาดล้างนะครับและปิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ทำการอยู่ในฐานแห่งนี้ได้หลายคนแล้วแต่ยังไม่พบตัวประกันนะครับกองทัพอิสราเอลจึงได้ตัดสินใจวางระเบิดใส่อุโมงค์ใต้ดินและฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้จนทำให้ทำการจุดชนวนระเบิดและนำมาสู่การระเบิดที่รุนแรงมาในที่สุดนะครับสตึมสตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ทำให้ตอนนี้ในฉนวนกาซาทุกที่นะครับเหลือแต่ซากปรักหักพังดีๆนี่เองทั่วเมืองกาซาไปเลยทีเดียวซึ่งก็ช่วยไม่ได้นะครับในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้อาคารพลเรือนในฉนวนกาซาที่เป็นบ้านของชาวปาเลสไตน์เหล่านี้มาเป็นฐานก่อการร้ายก็ต้องเจอจุดจบแบบนี้นำมาสู่เหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ครับเพื่อตอบโต้ให้สาสมกับการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสขนคนยุทโธปกรณ์มาสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแบบนั้นกองทัพอิสราเอลก็ยอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับความโกรธแค้นฝังลึกลงภายในจิตใจนะครับที่บ้านตัวเองนั้นมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาทำร้ายบ้านตัวเองแบบนี้มาทำร้ายคนในบ้านตัวเองแบบนี้ก็ต้องใช้อาวุธหนักที่มีนะครับของกองทัพอิสราเอล ทั้งระเบิดทั้งเครื่องบินรบทั้งกองกำลังภาคพื้นดินกองทัพเรือนะครับและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพอิสราเอลที่มีอยู่ในประเทศนะครับอยู่ในกองทัพนำมากวาดล้างฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่มีต่อประเทศอิสราเอลต่อไปนะครับและใช้โอกาสนี้ทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ให้มีโอกาสหายใจในโลกใบนี้ต่อไปนะครับและทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มและโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เบื้องหน้าของฮามาสใส่ไม่ยั้งนะครับที่มีฐานที่มั่นอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและติดกับชายแดนทิศเหนือของอิสราเอลนะครับซึ่งงานนี้เมื่อมีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ยิงจรวดยิงอาวุธหนักนะครับใส่ตำแหน่งของประเทศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลก็ต้องตอบโต้ให้สาสมนะครับอย่างหนักเลยทีเดียวโดยได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบห้า นะครับบินโจมตีถล่มตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อย่างต่อเนื่องโดยยิงลูกระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์โจมตีในตำแหน่งต่างๆนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เป็นทั้งโครงสร้างทางทหารจุดปล่อยจรวดรวมถึงฐานบัญชาการด้วยนะครับของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่แบบเหิมเกริมมาโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเองช่วยไม่ได้สุดท้ายก็ถูกกรรมตามสนองกินลูกระเบิดเจแดมและอาวุธหนักต่างๆของกองทัพอิสราเอลไปเต็มๆนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้กล่าวว่าได้ส่งเครื่องบินขับไล่โจมตีหน่วยปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และสถานที่ต่างๆนะครับทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนไม่นานนี้ และมียานพาหนะของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนหนึ่งถูกโจมตีในหมู่บ้านมารูนอันลัดกองทัพอิสราเอลได้กล่าวไว้นะครับและยังกล่าวอีกว่าได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่โอไดเซและเคียมนะครับซึ่งมีอาคารสองหลังและสถานที่ของทหาร Hezballah อีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมืองทาอีฮาฟาและมารูนอันลัดถูกทำลายเสียหายยับเยินย่อยยับเลยนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่ถูกระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลประเคนใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมไม่เหลือเลยนะครับจากตึกแข็งๆที่มีแต่ปูนแข็งๆนะครับกลายเป็นเถ้าธุลีกลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับจากการยิงอย่างแม่นยำของกองทัพอิสราเอลนะครับใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งแบบนี้และคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah จำนวนมากดับเพลิงสยองกลายเป็นปุ๋ยในดินแดนของประเทศเลบานอนต่อไปนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสบุกสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยแบบนั้นนะครับงานนี้ก็เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลด้วยนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมื่อนั่งเรือลำเดียวกันกับฮามาสแล้วก็จะต้องถูกโจมตีด้วยอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลแบบนี้อยู่ร่ำไปนะครับแต่ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้เผยแพร่คลิปวินาทีที่ทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับได้บุกช่วยเหลือตัวประกันจำนวนสองคนนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับเป็นเวลาร้อยกว่าวันแล้วที่ตัวประกันสองนายนี้ยังปลอดภัยนะครับพี่น้องซึ่งเป็นปาฏิหาริย์และมาวันนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับวิธีที่พวกเขานั้นเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันสองคนนี้นะครับที่ชื่อนายเฟอร์นันโดเซมอนมามันอายุหกสิบปีและนายหลุยแฮอายุเจ็ดสิบปีนะครับเป็นระดับคุณพ่อหรือคุณปู่ไปแล้วนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและยังรอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะครับที่กองทัพอิสราเอลพยายามอย่างหนักในการค้นหาและช่วยเหลือตัวประกันให้มีชีวิตรอดกันทุกคนนะครับและวันนี้ก็สามารถช่วยเหลือตัวประกันทั้งสองคนได้เรียบร้อยแล้วและเผยแพร่วิดีโอในวินาทีที่ทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับบุกเข้าไปช่วยตัวประกันชาวอิสราเอลจำนวนสองคนนี้ออกมาจากเงื้อมือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้สำเร็จนะครับและข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสามารถปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้ด้วยนะครับในบริเวณอาคารดังกล่าวที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวประกันไปนะครับซึ่งก็เป็นวินาทีที่ถ่ายไว้โดยกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับเผยแพร่วินาทีที่ทหารภาคพื้นดินอิสราเอลนั้นบุกเข้าไปช่วยและนำตัวประกันออกมาจากแหล่งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเพื่อนำไปรักษาพยาบาลที่ประเทศอิสราเอลต่อไปนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอยืนยันด้วยนะครับว่าพวกเขาสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้สำเร็จและหวังว่าจะช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยและชาวต่างชาติรวมถึงชาวอิสราเอลอีกหลายคนที่ยังอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินหรือสถานที่ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวประกันไปขังไว้ในบริเวณนั้นมาให้ได้ทุกคนด้วยนะครับก็ต้องคอยเอาใจช่วยทหารอิสราเอลและขอให้ตัวประกันที่เหลืออยู่อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนกลับบ้านเข้าสู่อ้อมอกอ้อมใจเหมือนตัวประกันชาวอิสราเอลสองคนนี้โดยเร็วด้วยนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆมาต่อไปขอบคุณมากครับ